ลูกชายติดเชื้อ HIV นะคะ ซี ดี โฟร์ ของน้องคนนั้นเหลือแค่แปด
งั้นคุณพรครับ ผมจะช่วยน้องเขานะ
เราไปคุยกับคุณพรกันเลยดีกว่านะคะ คุณพรนามสมมุตินะคะ คุณพรจะมาเล่าปัญหาสุขภาพของลูกชายใช่ไหมคะ
คือลูกชายทราบว่าติดเชื้อ HIV นะคะ ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็รับยาต้านไวรัสค่ะ ทีนี้น้องต้องออกไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็เลยทานยาไม่ต่อเนื่องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลอีกครั้งค่ะ เพราะว่าปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงชาตามมือตามขา หมอบอกว่าปลายประสาทอักเสบแล้วก็ติดเชื้อไวรัส ซี เอ็ม วี ที่ลำไส้นะคะค่า ซี ดี โฟร์ ของน้องคนนั้นเหลือแค่แปดหมอก็เลยให้กลับมารักษาตัวที่บ้าน ออกมาอยู่บ้านได้ไม่ถึงครึ่งเดือนค่ะ น้องก็มีอาการถ่ายท้องเสียวันละสิบยี่สิบครั้งค่ะ อาการทรุดลงกินข้าวก็ไม่ได้ มือขาน้องก็ลีบน้องไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายตัวเองได้ช่วยตัวเองไม่ได้เลย จุดดำตามตัวด้วยค่ะกลางเดือนกรกฎานะคะเจอผลิตภัณฑ์ของแอปโก้นะคะ ก็เลยสั่งมาให้น้องทานดูยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ อาการของน้องก็ดีขึ้น ผลตอบรับของร่างกายน้องก็คือสามารถทานอาหารได้มาก ตอนนี้ทานข้าวได้เยอะจริงๆค่ะ เมื่อเดือนเมื่อเดือนที่แล้วไปหาหมอที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าไม่มีอาการของตับอักเสบแล้วก็ผลเลือดก็ดีขึ้นมากนะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ เห็นผลตั้งแต่ ขวดที่สองเลยค่ะ ไปหาหมอมาเมื่อวันที่เจ็ดเมื่อกี้อ่ะผลอะไรดีทุกอย่าง